คนที่เรื่องในเรื่องเดียวที่ในเรื่องคนเดียวกันเลยนะคะ
เรื่องเดียวกันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะมีคนนี้มาจากในเรื่องนี้เลยค่ะ
อ๋อมาเรื่องมาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะแล้วคนฝั่งนี้เรนโบว์นี่ชื่ออะไรคะ
คนนี้เหรอคะ อิสรีจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันค่ะ
อ๋อคุณวาดดาบพิฆาตอสูรได้ทุกคนเลยเหรอคะคุณทัพทิม
ค่ะ
เป็นแฟนคลับเหรอคะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วคุณรู้จักทุกคนในดาบพิฆาตอสูรไหมคะ
รู้จักค่ะทุกคนจะ ก็จะมี เลโกคูเทจิโร่เนสโกะมิซาริและก็โอปนายและก็กิวและก็ทุกตัวเลยค่ะ
โอ้โห แฟนคลับตัวจริงเลยนะเนี่ย
เจอแล้วค่ะ คนนี้เขามาจูบอยู่ค่ะ มีผีเสื้อข้างบนค่ะ
คนนี้เขาชื่ออะไรคะที่กำลังวาดเนี่ยค่ะ
ไม่บอกถ้าเกิด
อ้าว แม่ไม่รู้จักสักคนเลยค่ะใครทายถูกบอกหน่อยสิคะคนที่มีผีเสื้อข้างบนมัดจุกชื่ออะไรคะ
มันจะมีลวดลายผีเสื้อนี้หนูว่าไม่เป็นนะ
อ่า
แขนเขาซ่อนอยู่ในนี้ค่ะ
อ๋อแขนซ่อนอยู่ในเสื้อเหรอคะ
ค่ะก็เพราะว่าเสื้อมันแบบนี้ค่ะมันยาวเกินไปค่ะ
อ๋อเสื้อมันยาวเกินไป
แล้วก็